สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Riceo by คู่จิ้นค่ะเจอกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ไรซิโอ By คูจินค่ะ
ส้มเปรียนังกิติยาสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะซันดี้กวีพรโตจิโน่ค่ะ
พี่ซันดี้ค่ะ มีคนทักว่าส้มผอมลงจริงปะ
ค่ะ มาก
จริงเหรอ
ส้มขอบอกเลยว่าส้มผอมนี่ใส่เสื้อมาหรือเปล่าเนี่ย
ใส่มา
ใส่มาใช่ไหม
ใส่มา แต่ว่ามันจะเกาะไม่อยู่แล้วเพราะมันผอมเกินไป
<laughs> มันผอมเกินไปแล้วดูบอกว่าส้มแบบดูเพรียวมากตอนนี้
ไม่เพราะว่าจริง ๆ แล้วเป็นคนผอมคุณผู้ชมแต่คนผอมส่วนใหญ่จะมีส่วนเกิน
ค่ะ
อย่างเช่นเซลลูไลท์เป็นต้น
ส่วนเกินคืออะไร
ส่วนเกินก็คือไขมันไงจ๊ะ
ไขมัน
ไขมันหรือว่าม
มีด้วยเหรอเนี่ย ตรงีไหนส้มตรงไหนตรงไหนหรอ
ต้องชี้แจงนี่นะคะ เป็นคนที่มีเซลลูไลท์ขาหลังเยอะมาก แล้วก็
ไม่มีหรอกมั้ง
ต้นแขนไม่กระชับเลย พี่ซันดี้แต่หลังจากเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง
ตัวไหน
ของช่อง 13 สยามไทย
บอกมา
บอกเลยเพราะว่าทำไมรู้ว่าก็บอกเราไง
คือ
ถ้ามันไม่ดีเราไม่พูด แล้วถ้าเราไม่ได้ลองเราก็ไม่อยากบอกต่อ
อ่าฮะ
แต่พอลองแล้วเฮ้ยมัน
ค่ะ
work มาก
คืออะไรอ่ะ
นั่นคือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมซันฟานั่นเองคุณผู้ชมเอาจริงนะพูดกันแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยค่ะ
อ๋อ อืม
ไม่ได้ออกกำลังกายเลย แต่แขนกระชับขึ้น
ค่ะ
คือมีคนทักว่าออกกำลังกายมาหรือเปล่าเมื่อวานไปนวดตัว
ส้มไปนวดหรือเปล่า แล้วมีคนต่อยแขนส้มหรือเปล่า
ไม่ไม่ ไม่ใช่ ก่อนนวดคนที่นวดทักว่าน้องส้มคะทำไมรู้สึกแบบคือเขาจะจับตัวเราก่อนถูกป่ะเขาจะเอาครีมมาทาแล้วเขาก็ถามว่าเอ้ยทำไมรู้สึกว่าตัวกระชับขึ้นก็เลยบอกว่าทานอาหารเสริมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมซันฟ้ามันช่วยให้สัดส่วนกระชับ
อ่า อืม ค่ะ
สัดส่วนเล็กลงแล้วก็ไขมันส่วนเกินก็หายไปเขาก็บอกไม่น่าเชื่อเลยนะคะก็ทำเสียงเหมือนแดกดันเพราะว่าหนึ่งก็คือเราก็จะไปหาเขาน้อยลงเขาจะรายได้ลดลงไงคะคุณแม่
อ๋อ ก็คือเราไม่ไปนวดเขา เขาก็จะมีรายได้ที่ลดลงเพราะว่าเราดีแล้ว
ไปแต่น้อยใช
ใช่ไหมก็คือเมื่อ่ก่อนเนี่ยที่ไม่มีผลิตภัณฑ์เนี้ยส้มอาจจะไปบ่อย
่ใช อือหือ อาจจะไปบ่อยมาก
ใช่ไหมพอตอนเนี้ยรู้สึกว่ากระชับขึ้นส้มก็เลยไปนานๆจะไปท
อ่า ใช่ก็คือว่าที่ไปเพราะว่าหนึ่งอยากจะให้มันแบบว่า
ี
firm ขึ้นแต่ว่าพอเราได้ตัวนี้นะคะซันฟ้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเหมือนตอบโจทย์อะ
อืม อืม
คนที่แบบไม่มีเวลาออกกำลังกายออกกำลังกายน้อยหรือว่าไม่ชอบในการออกกำลังกายถ้าลองทานปุ๊บแล้วคุณผอมลงสัดส่วนดีขึ้นทุกอย่างกระชับก็ทานคู่กันไปเลย
ค่ะ โอ้ โอ้โห
แล้วก็ออกกำลังกายด้วยหูยิ่ง firm พี่ซันดี้
จริงป่ะ
อันนี้คือปกติแต่ก่อนนะขึ้นลิฟต์เดี๋ยวนี้เดินเอาละ
เหรอ
ไม่ไหว รู้สึกแบบคือพอเราผอมลงเรามั่นใจขึ้นเราก็อยากที่จะแบบว่าดูแลตัวเองมันเหมือนเขาเรียกว่านะเป็นสิ่งที่มันจูงใจอ่ะมันเป็นแบบ
อืม
inspiration แรงบันดาล้ใจเอ้ยตามหาแรงบันดาลใจนี้เราตามหาแรงบันดาลใจเจอแล้วนะจ๊ะก็นี่ไง
เอ ยแรงจูงใจ เออเออเออ เหรอ เป้าหมาย มีเป้าหมายแล้ว
เออ นี่ไงถูกต้อง
ใช่ไหมตอนนี้ก็มีเป้าหมายแล้วเหมือนกัน
ยังไงคะ
คือตอนนี้ก็ดูแลตัวเองบอกแล้วว่าขอ 3เดือน
ค่ะ อ่ะถูกต้อง
นิดนึงเพราะว่าตอนนี้ก็สุขภาพจ๋ามาก คือซันดี้เนี่ยทำงานในวงการอย่างที่คุณผู้ชมเห็นซันดี้เยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็ทำงานตลอด แล้วก็ออกสื่อจนบางคนเบื่อโอ๊ยน้องซันดี้ทำทุกรายการเลยนะคะ น่าจะไปแบบว่าอะไรบ้างอะไรบ้าง ก็เลยถึงบอกไงว่าไม่ได้ทำงานออกสื่อ
เออ อ่าฮะ
ห้ามแก่ ห้ามแก่ห้ามเจ็บห้ามตาย
อายุไปได้แต่หน้าต้องอยู่
คืออายุไปเถอะแต่ว่าหน้าต้องเป๊ะอย่างนี้
ใช่ป่ะ ถูกต้อง
ถูกไหมแล้วอาชีพอย่างเราต้องแต่งหน้าทุกวัน
ถูกต้องค่ะ
และอาชีพอย่างเราต้องดูแลตัวเองบุคลิกภาพ
เขาถึงบอก ใช่ว่าต้นทุนในการดูแลตัวเองเนี่ยนะมันเยอะมากนะคุณผู้ชมจริงๆเราส้มมองว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าได้ดูนะเมื่อวานดิมีดาราคนหนึ่งแต่งงาน
อืม นั่นน่ะสิ ค่ะ อืม เอารถอรังมาก
ไม่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคือหลายคนอิจฉาแต่แม่ก็เล่าให้แม่ฟังแม่บอกรู้ป่ะบอกว่ารู้ป่ะว่าเขาต้นทุนสูงนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตา
อ่าฮะ อืม มาโอ้โหผิวพรรณ
ผิวพรรณเขาต้องดูแลตัวเองเออ
ขอบอกว่าชีใสมาก
ใช
เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าด้วยการที่
่ ตาตุ่มเห็นตาตุ่มป่ะ
เป็นวงการชมพู
เฮ้ยตาตุ่มแบบคือขอโทษเถอะตาตุ่มเราสากมากเลยนะ
สีชมพู
ใช่คือแบบ
ของเขาเป็นสีชมพู
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอิจฉาจังเลยว่าเขามีอะไรที่แบบดูแลตัวเองขนาดนี้
เอาเป็นว่าแบบคือใสมากเอางี้ละกันไม่ว่าจะโฆษณาอะไรตัวใดก็แล้วแต่คือชีใสมากมองเห็นเหมือนทะลุไปเลยอ่ะ
เนาะ เออ ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะ
คือสวยมาก
รีทัชหรือเปล่าแต่เห็นแล้วไม่น่ารีทัชพี่ซันดี้
ต้อง ไม่อันนี้คือน่าจะเป็นผิวเขาเรียกว่าผิวจากภายใน
ผิวเขาจริงๆ ใช
เพ่ราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมอย่างที่เรากำลังจะบอกไงว่าดารานักแสดงพิธีกรอาชีพอย่างเราต้องดูแลตัวเองจะสวยจากภายนอกอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ เนาะ
มันต้องสวยจากภายในและยิ่งถ้าเขาเป็นนักแสดง
เนาะ
คือดาราคำว่าดาราก็คือคนของประชาชนเพราะฉะนั้นตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะไปคู่กับใครหรือทำบทไหน
ถูกต้องค่ะ อืม
จะต้องมาจากภายในอ่ะ
ถูกต้อง
คือผิวจะต้องเป็นกลางที่สุดแล้วก็ต้องสวยที่สุดแล้วต้องเข้ากับได้ทุกแมทช์ทุกซีน
อ๋ อ ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมแต่อย่างเราเนี่ยจะไปอย่างเขาเนี่ยยากนิดนึง
เขาถึงบอกว่าต้นทุนสูงในการดูแลตัวเอง
สูง คือรายได้ที่ได้มาก็ต้องควบคู่กับการดูแลตัวเองจริงๆ
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะพี่ซันดี้เพราะว่าส้มหักแล้วค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนเนี่ยเรื่องยาส้มไปเกือบหมื่นแล้วนะ
อ้อย
คืออาหารเสริมอะอาหารเสริมนี่เกือบหมื่นแล้วนะ
พี่ครึ่งส้มเองอะ
เออไม่แต่พี่ซันดี้คือส้มเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเราชอบไงเรารู้สึกว่าเรากินแล้วเราได้ผล
ของพี่แค่ครึ่งส้ม อืม อ่าฮะ
เราก็เลยแบบว่าอยากจะกินต่อเนื่องเพราะส้มคิดว่าบางคนกินอะแต่ไม่ต่อเนื่องมันไม่ได้ผล
โอ
มันต้องกิน้แบบต่อเนื่องพี่ซันดี้ก็เลยลงทุน
ใช่ไหม โอ้
เออมันส้มว่ามันคือการลงทุนนะ
อ่ะถูกต้องคือด้วยอาชีพคือต้องเรียกว่าการลงทุนแต่จริงๆเราจะบอกว่าไม่ใช่ว่าเราจะมาขายของเพื่ออาชีพเราแต่เรากำลังจะบอกว่าทุกอาชีพทานได้หมดทุกอาชีพเพียงแต่ว่ามันเป็นการเสริมสร้างบุคลิกภาพความมั่นใจไม่มีใครอยากไม่ดูดีนะ
เออ ค่ะ จริงค่ะ ใช
ไม่มีใครอยาก่จะดูโทรมหรืออยากดูกระด่างกระดำและยิ่งผิวพรรณนะโดยเฉพาะคุณผู้ชายเดี๋ยวนี้
ถูกต้อง โอ้โห
โอ้โหคุณขาดิฉันอายมากคือใสมากแล้วเป๊ะจริงๆเลย
นะจ๊ะหรือเปล่านะจ๊ะนะคะ
ไม่จ๊ะไม่ฮะเลยอันนี้เดี๋ยวนี้เป๊ะมากแท้ๆเลย
จริงว่า แท้เลย แบบเรียวเลย
คุณไปดูเอางี้คุณไปดูแค่แบบว่าพวกนักบินสิพวกนักบินน่ะ
ใช่ อ่าโอเค
<laughs> คุณดูพวกนักบินพวกกัปตันน่ะคุณดูพวกนั้นเขาแคปชั่นเขาแบบ
อ่า
ผิวพรรณเขาแบบว่าเป็นไงเพราะว่าเขาอยู่แต่ข้างในใช่ไหมไม่ได้โดนแดดโดนลมเขาเลยต้องดูแลตัวเอ
จ้า โดนโดนนิดนึงอ่า
ง แต่ถ้ายิ่งมีคนดูแลเขาก็จะยิ่งดูดี
อ่า แฟนนักบินนะเนาะ
เอาแฟนนักบินเขาจะยิ่งดูแลนักบินด้วยกันไง
เลิกพูดเถอะ
<laughs> เผากันเองอ้าวถึงบอกไงว่าถ้าเราปล่อยให้ตัวเองอ้วน
ค่ะ อืม
มันจะมีปัญหาสุขภาพตามมานี่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมนี่เกิดกับตัวเองเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนอันนี้อันตรายมาก
ใช่พี่ซันดี้ ทำไมคะ ทำไมเล่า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  อ่ะ
ไปหาหมอ
ค่ะ
คือไม่สบายปวดหัวเนี่ยเพิ่งจะไปหาคุณหมอมาคือปวดหัว
อ่า
อยากได้แค่ยาปวดหัว ไม่เอายาแก้ปวดรู้แหละว่าคุณหมอจะจัดอะไรมาให้แต่เราต้องการแค่ยาเรารู้สึกว่าเอ๊ะอากาศมันร้อนหรือว่ายังไงทำไมเราถึงช่วงนี้เราปวดหัวมาก
ค่ะ อ่ะ ความดันเนาะ
มันพลิกแล้วถามว่าดื่มแอลกอฮอล์มีปาร์ตี้ hang out ไหมต้องบอกว่ามีไปแต่ว่าไม่ได้ดื่มแล้วเพราะว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยเราดูแลตัวเองมากแล้วถ้าเป็นคนที่ยังต้องนอนดึกเราก็ปรับตัวเองให้นอนเร็วขึ้นไปหาหมอค่ะผลปรากฏว่าวัดความดันครั้งแรกคุณหมอบอกให้วัดความดันสูง
ค่ะ ค่ะ ทำไมรู้ไหมคะ โอ้
186
จริงป่ะ
จริงเราก็คิดว่าเอ้ยเราร้อนคุณหมอก็เลยบอกว่าอาจจะ เกิดจากภาวะข้างนอกอากาศร้อนเพราะว่ามัน39องศา
ค่ะ โอ
แล้วคุณเดินจากที่จอดรถเข้ามาข้างในกว่าจะต้องมานั่งรอเรียก
้ กว่าจะปรับสภาพ
กว่าจะปรับสภาพก็คืออาจจะมันเหนื่อยอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมก็เลยบอกว่างั้นขอวัดอีกทีนึงก็ให้เราพักแป๊บหนึ่งสัก5นาทีก็เลยไปวัดรอบที่2อันแรก186รอบ2 184ไม่ลงเลยคุณหมอพยาบาลบอกว่า
อืม
คุณกวีพรคะรบกวนไปกินน้ำเย็น2แก้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ให้ไปกินน้ำเย็น2แก้วแล้วก็ให้นั่งพักประมาณ15นาทีแล้วก็เรียกว่าไม่นั่งเลยหลับไปเลยดีกว่าเพราะว่ากว่าจะรอเรียกก็เลยหลับไปเลยค่ะคุณพอเรียกมารอบที่3ค่ะก็วัดเข้าไปอีก
ค่ะ อ่ะ
174 พยาบาลบอกขออีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อ
ฮะ ก็คือกินน้ำเย็นใช่ไหมค่ะ
ใช่กินน้ำเย็นเข้าไปมันลงมาก็174วัดอีกรอบหนึ่งรอบที่4คุณผู้ชม172คุณหมอไปหาหมอคุณพยาบาลเขียนเลยว่ามีเท่าไหร่เขาพูดเลยบอกว่าแสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไขมันคอเลสเตอรอล
อ่ะ
น่าจะเสี่ยงต่อภาวะเป็นความดันหมอจะไม่จ่ายยาความดันให้แล้วใน2อาทิตย์นี้ให้ลอง
จริงเหรอ อ่ะ
ปรับ การใช้ชีวิตประจำวัน
กินน้ำได้เยอะอย่างแรก
กินน้ำเยอะแต่พี่กินน้ำเยอะอยู่แล้วส้มเป็นคนที่ดื่มน้ำเยอะมาก
ค่ะ
แต่ในเรื่องความอ้วนไง ไขมันแล้วเขาบอกว่าเสี่ยงมากในอนาคตจะเป็นเส้นเลือดตีบ
อ๋อ หุยพี่ซันดี้อัมพาตได้นะ
ได้ ไอ้ตีบเนี่ยมันไม่ตายเนี่ย
อ่า
ก็ถือว่าถ้าไอ้ตีบแล้วมันไม่ตายเนี่ยอัมพฤกษ์อัมพาตนี่ซวยเลยคุณแต่ถ้าตีบแล้วตายไปเลยเนี่ยโอเคไง
ใช่ แต่มันก็ไม่โอเควะ
ใช่ไหมจะไม่เป็นแต่ว่ามันไม่เป็นภาระใครแต่ว่าถ้าตีบแล้วไม่ตายเนี่ยอัมพฤกษ์อัมพาตถามว่าโอ้กลัวเลยคุณหมอก็เลยให้มา4ข้อคิด
ใช่ ค่ะ
ข้อคิดแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะง่ายๆเลยอันดับแรกก็คือ1ลด
ค่ะ
หวานเค็มมัน
อ่า
1เลยนะ
อ่ะ
ลดหวานเค็มมัน2ก็คือ อาหารข้าวเนี่ยนะคะก็คือให้ตัดข้าวขาวไปเลยแล้วให้หันมากินข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ อุ้ยใช่ปะส้ม่เห็นคุณหมอหลายคนแนะนำ
อันนี้คือข้อ2 แล้วนะคะ
อันสองนะ ค่ะ
ข้อที่3นะคะคุณผู้ชมต้อง ออกกำลังกายเป็นประจำ
ค่ะ
ใน1วันเนี่ยคุณต้องให้เวลากับตัวเอง30 นาที
อ
เป็นอืย่างต่ำนะ
ม อันนี้คืออย่างน้อยสุด
อันนี้อย่างน้อยสุด30นาทีแต่อย่างมากสุดก็คือ1ชั่วโมงเต็ม
อ๋อ ค่ะ
อย่า2ชั่วโมงเยอะไป ก็คือให้ทำเนี่ยนะคะแล้วก็4ก็คือมื้อสุดท้ายของวันก็คือห้ามเกิน1ทุ่ม
ค่ะ
แล้วช่วงเวลา1ทุ่มการพักผ่อนก่อนเอนตัวอย่าเพิ่งอาบน้ำนะคุณทานอาหารเสร็จนะ
ค่ะ
ให้คุณนั่ง70องศาเพื่อเป็นการรีแลกซ์แล้วในช่วงเวลานี้นะคะคุณไปออกกำลังกายไปเดินรอบหมู่บ้านหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้เหงื่อออก30นาทีแล้วหลังจากนั้นคุณก็อย่าเพิ่งนอน15นาทีพักตัวดื่มน้ำธรรมดาห้ามเย็นดื่มน้ำธรรมดาเพื่อร่างกายจะได้ปรับอุณหภูมิก่อน
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาบน้ำ
โอ้โห
แล้วก็ไปนอนได้
ไม่แต่ดูเหมือนยากนะแต่ฟังเราก็ทำได้นะเพราะว่าเราแค่เปลี่ยนอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยทำอ่ะ
มันดูง่าย ถูกต้องเราแค่เปลี่ยนจริง
มันแล้วมันไม่เสียตังค์ด้วยนะพี่ซันดี้
เขาถามว่านอนดึกไหมเราบอกว่าไม่ก็นอนดึกอะค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าช่วงที่นอนดึกทำอะไรก็บอกอ๋อดูละครดูนู่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าให้เปลี่ยนจากช่วงนี้ให้ไปเดินไปฟังเพลงเดี๋ยวนี้เวลาเดิน
ดูทีวี
ที่เขาออกกำลังกายกันเขาก็จะใส่หูฟังฟังเพลงหรือไม่ก็ไปชวนเพื่อนข้างบ้านไปเดินด้วยกันจะได้มีเรื่องเมาส์เรื่องคุยกัน
เนาะ อืม ถ้าเพื่อนข้างบ้านไม่ถูกกันอ่ะเพื่อนตรงข้ามได้ไหม
เอาทะเลาะกันก็ได้เดินทะเลาะกันสัก1 ชั่วโมงออกกำลังกายกันอะไรแบบนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะทำแบบนี้ทุกวันแล้วก็อย่าลืมนะคะตบท้ายด้วยอาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์ดีๆที่มาจากธรรมชาติ
อ่า ใช่ค่ะ
อย่างที่ส้มพูดถึงซานฟลาเนี่ยแหละที่เราบอกซานฟลาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนักลดน้ำหนักจากธรรมชาติเพราะว่ามีสมุนไพรต่างๆมารวบรวมกันอยู่ในนี้เป็นออร์แกนิก
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
100% แล้วซานฟลาเนี่ยยังได้ในเรื่องของผิว
ถูกต้อง
โอ้โหขอบอกเลยว่าถ้าคุณได้ผลิตภัณฑ์ดีๆบวกกับการใช้ชีวิตดีๆแบบที่แซนดี้ได้มานี่เพิ่งจะได้มาเพราะว่าถ้าไม่ป่วยจะไม่มีทาง
ค่ะ เนาะ
ไปหาหมอเด็ดขาดเราก็จะยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม
แล้วเราก็จะไม่รู้ด้วยว่า
เราก็จะไม่รู้เลยว่า
อันไหนควรลดอันไหนควรเลิกใช่
ถูกต้องแล้วส้มเชื่อไหมคุณผู้ชมมันน่ากลัวมากนะคุณลองคิดดูนะถ้าสมมติคุณยังใช้ชีวิตแบบนี้คุณรู้สึกอีกทีหนึ่งคุณป่วยแล้วอะแล้วถ้าไปหาหมอเนี่ยคุณหมอบอกว่าทำแบบนี้ให้ได้2อาทิตย์หมอลองขอ2อาทิตย์นะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
ค่ะ อืม
ดูซิว่าความดันลดไหมถ้าความดันไม่ลดคุณเอายาความดันไปกินได้เลย
โอ
แล้วคุ้ณรู้ไหมถ้าคุณได้กินยาความดันคุณจะต้องกินไปตลอดชีวิตเลย
ย โอ้ยตายแล้วพี่แซนดี้
ส้มดูสิว่าพี่น่ากลัวขนาดไหนอะ
แสดงว่าอย่างนี้เราต้องเริ่มจากพวกอาหารการกินด้วยแหละ
ถูกต้องอันดับหนึ่ง
แต่ว่าถ้าอาหารการกินบางทีเราอ่ะพูดตรงๆเราควบคุมไม่ได้ถูกป่ะ
อืม โอ
เราก็ต้องเริ่มจากการที่มีผลิตภัณฑ์อย่างซันฟาร์มาเป็นตัวเสริมถูกไหมคะแต่อันนี้เนี่ย่มันช่วยเกี่ยวกับเรื่องของทางความอ้วนและสุขภาพด้วยแล้วก็อย่างผิวพรรณแต่ว่าจริงๆส้มคิดว่ามันก็มีอะไรอีกหลายอย่างอย่างก้านตองก็ช่วยได้เพราะว่าก้านตองเนี่ยน้ำสมุนไพรก้านตอง
้ เป็นตัวเสริมใช ใช่ อืม โอ้ใช่
Happy People Fresh เนี่ยมันช่วยเกี่ยวกับเรื่องของความดันก็ได้ใช่ป่ะในสูตร่ธรรมดา
ใช ถูกก็เอ็กซ์ต้าก็ได้คือได้ทุกสูตรแหละทุกตำรับเลยแต่ว่ามันจะแตกต่างกันไปสำหรับถ้าคนเป็นเบาหวานก็เป็นเอ็กซ์ต้าถ้าเป็นทั่วๆไปอย่างถ้าซันดี้เริ่มต้นเนี่ยก็เป็นตำรับธรรมดาแต่ว่าถ้ามีปัญหาเรื่องของคุณผู้หญิง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อ่าก็เป็นเลมอนนี่เอาจริงๆแล้วมันก็มีหลายอย่างที่ช่วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชมที่ซันดี้ได้พูดไปส้มจับประเด็นได้
ก็เป็นเรนโบนี่แบบนั้นก็คือ ถูกต้อง อืม
เริ่มจากสิ่งที่คุณเป็น
ใช่
อาหารเนี่ยสำคัญ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวนี้ข้าวขาวเนี่ยส้มว่าจริงๆหลายคนกินนะแต่ว่าน้อยมากที่จะแบบว่าหันมามองข้าวไรซ์เบอร์รี่อ่ะ
คือ
มีคนกินแต่ว่า แค่เริ่มไง
โอ
มันไม่ได้กินจนแบบติดอะเช้ากลางวันเย็นไงมันก็เลย่ทำให้บางทีคุณมองข้ามสิ่งที่แบบว่ามันมีประโยชน์มากเกินไปแล้วคุณก็แบบข้ามไปเลยอะ
้ ใช จริง บางทีเราคิดว่าเอ้ยไรซ์เบอร์รี่มันไม่อร่อยคุณมองอย่างนั้นไม่ได้นะ
สีไม่สวยอะสี
สีไม่สวยแล้วบางคนบอกว่ามันไม่อร่อยมันดูกินยากแต่เราต้องบอกว่าอย่าเพิ่งมองแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณยังไม่ได้ลองคุณจะไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์กับร่างกายมหาศาลเพราะว่ามันมีสารต้านมะเร็ง
ถูกต้อง ค่ะ
ช่วยเผาผลาญไขมันคอเลสเตอรอลแล้วก็ดักจับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย
ถูกต้อง นี่คนเป็นโรคหัวใจกินแล้วก็ดีนะ
โอ้ ก็นั่นไง
ใช่เพราะว่า
บำรุงเลือด
ไขมันอะไรมันก็น้อยลงใช่ไหมคะไม่อุดตันด้วย
ใช่แล้ว คุณผู้ชมต้องบอกเลยนะว่าวันนี้ต้องหันมาดูแลตัวเองและยิ่งดูสิคะว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยโรคเยอะ
ค่ะ อืม
โรงพยาบาลก็เกิดขึ้นมาก
ใช่
มีคลินิกเยอะแยะไปหมดเลยใช่ว่าการจัดโรงพยาบาลขึ้นมาเนี่ยจะถือว่าเป็นธุรกิจอะไรดีๆแต่เพราะว่าคนป่วยมันเยอะขึ้น
ถูกต้อง ส้มว่าอันนี้เป็นปลายเหตุเพราะว่าป้ลายเหตุคือคนคิดว่าเอากินไปก่อนละกันเป็นอะไรก็ไปหาหมอ
โอ อืม ถูก
หนึ่งเสียสตังค์สองเสียเวลาแล้วก็สามเสียความรู้สึกไง
อ่าฮะ ใช่ กลายเป็นว่า
จิตใจเราก็แย่ลง
ส้มรู้ไหมกลายเป็นว่าไปหาหมอปวดหัวนี่ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องปวดหัวเลยรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันมาหาหมอเนี่ยฉันปวดหัวนะแต่กลับกลายเป็นได้โรคไปอ่ะ
ไม่แต่ดีนะพี่ซันดี้
แต่รู้สึกว่าดีมากที่คุณหมอเขาเตือนก่อน
เรารู้ก่อนที่เรารีบไปไม่งั้นถ้าเป็นมากกว่านี้แล้วคุณแม่จะมานั่งตรงนี้ไหมคะ
ไม่ได้เลยแล้วขอบอกเลยนะคะการดูแลตัวเองเนี่ยเริ่มจากน้ำหนักตัวก่อน
ไม่ได้นะคะ โอ้ใช่
จริงนะคุณลองไปชั่งน้ำหนักดูแล้วก็กับส่วนสูงเนี่ยเขาจะมีเกณฑ์น้ำหนักส่วนสูง่ว่าน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์หรือเปล่าซันดี้เป็นหนึ่งในนั้นเลยแล้วก็คุณหมอถามก่อนเลยนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยใช้ชีวิตยังไง
อ่าใช ค่ะ เออใช่ส่วนใหญ่เขาจะถามอีกก่อนว่าเป็นยังไงกินยังไงเมื่อก่อนยังไงเราก็ต้องเล่า
อ๋อเป็นยังไงแล้วตอนนี้เป็นยังไง
เหมือนกันไหม
เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่คุณบอกว่าคุณผอมอ่ะดูดีอ่ะคุณใช้ชีวิตแบบนี้หรือเปล่า
คิดถึงไหมคะตอนผอม
คิดถึงอ่ะ <laughs> คิดถึงเรื่องเก่าๆสมัยที่ยังตอนก่อน
พูดแล้วมันก็เสียใจอ่ะ
คิดแล้วมันก็เศร้าใจ
อ่า
แต่เราเริ่มต้นได้ถามว่าณ จุดนี้เราจะกลับไปจุดเดิมได้ไหมได้แต่หมายถึงเรื่องของความสวยงามนะ
อืม อ่าถูกต้อง
อย่าพูดเรื่องของที่ผ่านมาอะไรไม่ดีไม่ดีเราไม่มีใครอยากกลับไปที่เดิมแต่เราหมายถึงว่าเราจะทำยังไงให้บุคลิกภาพเรากลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งแบบเดิมได้แค่ตัวคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้
ค่ะ
เรามีทั้งผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ทั้งอาหาร